เอาแล้ว ทำไม ค่ะวันนี้เราอยู่กันในบทที่ 5 นะคะ แผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียว วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการจำแนกข้อมูล วันนี้นะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า 116 นะคะ นักเรียนลองดูแบบฝึกหัดไปพร้อมครูนะคะ ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ โจทย์ให้เราจำแนกเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาจำแนกเครื่องดนตรีประเภทต่างๆนะคะ เป็นประเภทเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี แล้วก็เครื่องเป่าไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำสัก 3-4 อัน แล้วก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนดูแคนนะคะ แคนเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนคะ แคนเป็นเครื่องเป่านะคะ เราก็เขียนแคนไปที่ช่องของเครื่องเป่า กรับเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนคะ เป็นเครื่องตีอย่างนี้เลย ต่อไปกลองทัดนะคะ กลองทัดก็เป็นเครื่องตีนะคะ ต่อไประนาดเอกนะคะ ก็เป็นเครื่องตีเช่นกันนะคะ นักเรียนก็ใส่เข้าไปในช่องเครื่องตีนะคะ ซอสามสายนะคะ เป็นเครื่องสีนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปในช่องเครื่องสีนะคะ ซอสามสายนะคะ แล้วนักเรียนก็ไล่ทำไปให้ครบนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดเพียงแค่หน้าเดียวเท่านั้นค่ะ